เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เพจ Facebook มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โพสต์ภาพ พร้อมข้อความว่า วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 อาคารเอาท์เล็ตศิลปาชีพ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ ศิลปาชีพ พระราชทานขวัญ และกำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่มูลนิธิ ส่งเสริมศิลปาชีพเป็นอย่างยิ่ง สำหรับอาคารเอาท์เล็ตศิลปาชีพจะเปิดให้ผู้สนใจและแฟนคลับของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ได้มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับเทศกาลในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ โดยจะเปิดเป็นครั้งแรกในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และครั้งต่อไปในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงมาในพระสไตล์ทะมัดทะแมงเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงสวมใส่สูทผ้าไหมสีเทาอ่อน คู่กับพระสนับเพลาสีเทาเข้ม และทรงสวมใส่ฉลองพระบาทผ้าใบสีขาว เพื่อความคล่องพระองค์ในการทรงงาน